ดุทุกแมตช์
By Kunsuk Lek.
เดือดทุกยก
Trying to fight it back, but again, he walks into more.
Yeah.
But he did enough to get the count.
ครบทุกสนาม
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็ สวัสดีนะผู้ใหญ่ขายใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลยลืมไม่ได้เลยครับ นักรักนักเลงนักลงทุน และจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเช่นเคยครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบหลังชั่งศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับจะชกกันทั้งหมดเนี่ย8คู่ครับ ผมจะหยิบยกมาให้หน้าช่อง 2 คู่ครับ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะ สมัครกันเข้ามามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ผลงานสถิติของพวกผมเนี่ยก็ดูตามหน้าเพจหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ได้คือได้โดนคือโดนครับพวกผมเนี่ยไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพ และก็ไม่ใช่เซียนมวยเซียนใหญ่อะไรนะครับพวกผมเป็นนักลงทุนที่รักและชื่นชอบในการลงทุน และนำข้อมูลมาสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ แล้วก็ วิชาความรู้จากเซียนมวยรุ่นเก่าๆนะครับ พวกผมนำมารีมิกประยุกต์ออกมาเป็นแนวทางชี้มวยชอบครับ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับ ได้ก็คือได้โดนก็คือโดน แต่สถิติโมเมนตัมของพวกผมเนี่ยจะได้มากกว่าโดนครับ พวกผมไม่ใช่หมอดูครับ วิจารณ์ล่วงหน้าไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับ แต่วิเคราะห์หลังชั่งเนี่ยชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับ ได้ก็บอกได้โดนก็บอกโดนนะครับ ของมันโดนกันได้นะ ของอย่างนี้ และถ้าหากนักวิทยาท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวย และยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ ชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับ สมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งแหละท่านจะได้สถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ ที่นี่ที่เดียวที่พวกผมการันตีและกล้าลงทุนนะครับ และท่านจะได้เข้ากลุ่มฟังมวยหูครับ ฟังฟรีเลยนะครับ ฟังภาคฟรีๆเลยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ และจะได้เข้ากลุ่ม VIP ชี้มวยชอบที่ส่งแนวทางทุกวงการครับ ไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบ ชี้วัวชนตัวชอบ ชี้มวยชอบ ซึ่งเป็นเมนหลักของผมนะครับ ตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ห่างหายกันไป 2 วันนะครับ จากหน้าเพจหน้าช่อง แต่ในกลุ่มพวกผมก็ยังส่งข้อมูลอัปเดตแนวทาง วิเคราะห์สรุปโมเมนตัมความน่าจะเป็นแบ่งปันพวกกันสำคัญเสมอครับ และถ้าหากนักวิทยาท่านใดที่ผ่านเข้ามาเจอนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยช่องของผมไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยหาแนวทางสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมทุกสิ่งทุกอย่างครับ ลงทุนที่มันได้เปรียบครับ ถ้าลงทุนเสียเปรียบเราก็ขยับขยายออกตัวใช้วรยุทธ์ของจอมยุทธมวยไทยทุกท่าน แน่นอนครับ ไม่มีเทวดาที่ไหนที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัวครับ ถ้ามีบอกนะครับ แต่แนวทางพวกผมเนี่ยหาข้อมูลโมเมนตัมทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับวันนี้ครับ ไปกันเลยครับ ไปกันที่คู่รองน้องคู่เอก แล้วก็คู่เอกพระเอกนำรายการนะครับ หยิบยกมาให้หน้าช่อง 2 คู่ครับ ส่วนอีก 6 คู่ที่เหลือก็คอยอัปเดตกันในกลุ่มนะครับ เอาละครับ เราไปกันที่คู่รองน้องคู่เอก ดวงสมพงษ์ MJ Fight Point มวยไทยยิม จะพบกับอินซีเหล็กเพชรแสงทอง อินซีเหล็กเนี่ยได้น้ำหนัก 1 ปอนด์นะครับ เจ้าดวงสมพงษ์ต่อให้ 1 ปอนด์ครับ ดวงสมพงษ์เนี่ย118 อินซีเหล็กเนี่ย119 ครับ ไปดูกันสั้นๆเลยครับ ดวงสมพงษ์เนี่ยเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ซ้อมที่ MJ Fight Point มวยไทยยิมนะครับ ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ อายุนี่ 20 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 166 ครับ ปล่อยๆก็ 57 58 นะครับ ชกมาแล้วนี่ก็ 40 50 ไฟนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกครับ ตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับ สั้นๆ ง่าย ๆ ให้เลยนะครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องเลย ถ้าเป็นเครื่องต้มยำนี่ก็ไม่ขาดอะไรเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ครบครับ ต่อยหนักต่อยแรง IQ มวยดีครับ สมองมวย IQ มวยเนี่ยมันได้นะครับ ดวงสมพงษ์เนี่ยจะเร็วกว่าคู่ชก1กิ๊กครับ ไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับ เจ้าดวงสมพงษ์เนี่ยพลิกชนะเจ้าศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ไฟล่าสุดก็ไปชนะเจ้าทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ไฟล่าสุดเลยก็ไปแพ้ให้เจ้าซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับ โอ้โหมันใหญ่ครับซุปเปอร์บอยเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่กันเห็นเลย ดวงสมพงษ์ก็พลาดได้นะครับ ตัวเล็กกว่าเขานะ ไฟล่าสุด ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับ อินซีเหล็กเพชรแสงทอง วันนี้ได้น้ำหนัก 1 ปอนด์ครับ 119 นะ เป็นคนจังหวัดยะโสครับ ซ้อมที่ค่ายเพชรแสงทองครับ จังหวัดยะโสธรนะครับ อายุ 17 ปี ส่วนสูงนี่ 170 ครับ จะได้เปรียบเรื่องช่วงชกเล็กน้อย น้ำหนักปล่อยๆนี่ก็ 57 นะครับ วันนี้ชกมาแล้วนี่ก็ 80 ไฟนะครับ เราไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของอินซีเหล็กนะครับ อินซีเหล็กเนี่ยไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะเจ้าดีแม็กไปชนะเจ้าเพชรสุโขทัย ไฟล่าสุดนี่ก็ไปแพ้ศรีธนนชัยนะครับ นิดเดียวครับ ศรีธนนชัยเนี่ยชนะอินซีเหล็กนะครับ ดวงสมพงษ์ ก็ชนะศรีธนนชัย คู่นี้จะเป็นงูกินหางหรือเปล่าครับ เอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า ชี้มวยชอบ คู่ที่ 1 หน้าช่องครับ คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้า ดวงสมพงษ์ MJ Fight Point มวยไทยยิมนะครับ ผมมองว่าดวงสมพงษ์เนี่ยโดยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะดูดีกว่าเจ้าอินซีเหล็กนะครับ เพราะว่าจังหวะมวย IQ มวยสมองมวยความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ทางด้านเจ้าดวงสมพงษ์ครับ ต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์วันนี้ต่ออย่างเดียวครับ ดวงสมพงษ์ชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนมานะครับนะผู้ใหญ่หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เงินทองกินกันครับ ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมนะครับพวกผมชัดเจนครับ เราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการที่ผมจะหยิบยกมาให้หน้าช่องนะครับ นิโรธจิตอาสาบางแก้ว จะพบกับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับ ไปดูกันที่ทางนิโรธกันก่อนเลยครับ สั้นๆ ง่ายๆ ตามสไตล์ที่ไม่ชอบครับ พวกผมเนี่ยคำพูดอาจจะไม่สวยนะครับ ต้องขออภัยนะผู้ใหญ่แล้วก็พี่ใหญ่ทุกท่านจริงๆนะครับพวกผมเป็นนักลงทุนครับ ไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพนะครับ แบ่งปันแนวทางเพื่อที่จะเอาไปลงทุนทำมาหากินกันครับ เอาละไปดูกันที่ทางด้านเจ้านิโรธกันก่อนเลยครับ นิโรธตัวนี้ครับอายุ 22 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 167 นะ เรียกได้ว่าเสือตันขยันตีนะครับผมสเกลแต่ละ EP ของนิโรธเนี่ยชกดีมากๆเลย ส่วนสูงนี่167ครับเป็นคนจังหวัดพัทลุงนะครับชกมาแล้วนี่ก็100ไฟนะครับวันนี้ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ครับซ้อมที่ค่ายจิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับ เราไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกครับคร่าวๆสั้นๆง่ายๆเลยตัวนี้นะครับเข่าในนี่เหนียวแน่นเลยไม่ต้องห่วงเลยครับเข่าในเนี่ยบูดุดันอันตรายนะครับสำหรับนิโรธขวางหน้าไม่ต้องห่วงเลยมีแน่นอนครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงถ้าเป็นต้มยำก็ครบเครื่องครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับสำหรับนิโรธนะครับวันนี้เสียเปรียบเรื่องช่วงชกไปนิดนึงครับแต่ได้หนักได้แรงนะครับเอาละไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับ2ไฟหลังสุดเนี่ยก็ไปชนะเจ้าเก่งสยามนะครับไปชนะเจ้าหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลก็ นิโรธก็กดมาแล้วครับเอาละครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยครับมวยคู่นี้นะครับเป็นมวยรุ่นเพื่อนเลยแต่น้ำตาเดือดเนี่ยจะได้ช่วงได้ใหญ่ได้รอยนะครับอายุ22ปีครับส่วนสูงนี่178นะครับเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรครับชกมาแล้วนี่ก็50ไฟทางด้านกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้านิโรธนะครับจะได้เปรียบนะ ซ้อมที่ค่ายเกียรติฉัตรชัยครับจังหวัดกำแพงเพชรครับวันนี้ได้น้ำหนัก1ปอนด์ลดไป 1.5 นะครับสำหรับเจ้าน้ำตาเดือดครับเอาละครับเราไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกครับสั้นๆง่ายๆตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเข่าดีเลยอะว่าแต่คีบติดนี่ก็คิดตังแต่ถ้าทรหดมวยเนี่ยจะทนความหนักความแรงของนิโรธได้หรือเปล่า วันนี้นิโรธมีคำตอบให้แน่นอนครับ เอาละครับเราไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของน้ำตาเดือดครับเรียกได้ว่าสดจีเลยพี่จ๋าครับ3ไฟหลังสุดของเจ้าน้ำตาเดือดเนี่ยไม่แพ้ใครเลย ไปชนะเจ้า1ล้านเล็กสอก้องเกียรตินะครับในศึกเพชรยินดีนะครับไปชนะเจ้ามัจจุราชปอพงสว่างไฟล่าสุดเลยนะครับโอ้โหก็ไปชนะเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลมาไฟนั้นก็เบียดเอียดอาร์ตเลยครับเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า ชี้มวยชอบคู่เอกพระเอกนำรายการนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้านิโรธจิตอาสาบางแก้วนะครับจะกดเจ้าน้ำตาเดือดเอาอยู่แน่นอนครับเสือตันพวกผมเนี่ยสเกลแต่ละ EP แล้วก็ไปหาแนวทางหาข้อมูลมาเพื่อที่จะเอามาลงทุนครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคู่เอกนะครับนิโรธจิตอาสาบางแก้วครับชอบใจก็จัดมาครับนะผู้ใหญ่ขัดใจก็สวนไปนะหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเข้าตัวถูกนี่ก็อย่าลืมออกตัวบังออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังครับเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ 2 คู่หน้าช่องสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะล่ำลากันไปนะครับเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับฝากไว้ด้วยครับนะผู้ใหญ่ท่านใดที่สนใจเข้ามาฟังลายเสียงภาคสดมวยหูส่งข้อมูลวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นจากทีมงานพวกผมนะครับชี้มวยชอบชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับเอามาแบ่งปันลงแนวทางในกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันในกลุ่มนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยสวัสดีครับ